สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้ องยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Funova นะครับวันนี้เราอยู่กับรายการพี่น้องตีกันอีกแล้วนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งวันนี้นะครับปู่จะขับ
ดีกัน
deck เอรูฟุนนะครับแล้วก็ส่วนพี่ฟ้าจะขับ deck
ลิซาดอน
โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นให้ดูนะครับว่า2 deck นี้เล่นยังไงนะครับ
ปู่กากเลย
ใช่เหรอวะ มึงอย่าดูถูกเอลูฟุนนะอันนี้คือจัดไม่เต็มนะครับน้องๆต้องดูไว้ก่อนนะว่า deck นี้ไม่เต็มนะครับถ้า deck นี้เต็มๆเนี่ยผมบอกเลยว่า deck นี้โหดมากนะครับน็
อืม
อกใครต่อใครได้เยอะแยะมากมายนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวตัด
อืม
ภาพสู่มุมบน
มุมบน
กันเลยแล้วกันนะครับ โอเคตอนนี้เรากลับสู่ภาพมุมบนกันแล้วนะครับอันนี้ก็เริ่มจากการทำ
พายชัฟเฟิล
พาย shuffle นะครับ
แล้วถ้าวอฟเฟิลล่ะ
ก็อร่อยนะครับ
โอ้
วู้ฮู้นะครับ
คิดได้ยังไงวะเนี่ยดิฉัน
ไร้สาระจริงๆเจ้าจะต้องพ่ายแพ้ด้วยการ
อะไร ด้วยการ
ใช้สเก็ตบอร์ดตีหน้า
อุ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกลิซาดอนเราออกจะแข็งแกร่ง
โดนไฟพุ่งพุ่งพรวด
แข็งแกร่งแค่ไหนถามใจเธอดู
แต่จริงๆ deck ลิซาดอนเนี่ยถ้าเราไปจัดดีๆมันก็เล่นได้นะ เล่นได้แบบดีๆเลยสมมุติถ้าเราใส่แบบช่างเชื่อมใส่อะไรลงไปมันก็โหดอยู่ใช้ได้อยู่นะ
ใช่ นี่เป็นไงวันนี้เสร็จก่อน
แหมต่อให้ตั้งครึ่งทางยังจะถ้าเสร็จหลังเนี่ยต้องพิจารณาแล้วนะ
<laughs>
อะไรก็ไม่รู้
ข่มก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ดิ มาทอยลูกเต๋า
ว่า ทอยได้แค่นี้เราต้องทอยได้มากกว่านี้นั่นไง
เริ่ม
ก่อน
โอเคพี่ฟูเริ่มหลังนะ
คน ตัดยังอ่ะ
ยัง
เออ ตัดสั้นมา
1 2 3 4 5 6และ7เกือบดีแล้ว
ไม่มี
อ้าวสินเสมอ
สิทธิ์เสมอว่ารอบนี้เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เด็กเราก็มีโปเกมอนพอๆกัน
ใช่มี7ตัวกับ6ตัวนะครับ
เอ้ยแต่เมื่อกี้ฉันก็มีโปเกมอนนะแต่ว่า
ฉันก็มีเหมือนกันฉันก็มีแต่เป็นเอลูฟุนไง
เป็นลิซาโดะ
มีลิซาดอนด้วยแบบเมื่อกี้ตัวหนึ่ง
ไม่ใช่นะลิซาโดะ
ลิซาโด
ลิซาโดะ คือมาแค่ลิซาโดะตัวเดียวไง
ทึมทึม
อ่ะฉันมีแล้ว
ทึมทึมทึม ไม่เหมือนเดิมเลยวะเหี้ยมือเดิมเลย
อ้าวฉันมี
รู้สึกเหมือนแบบเปลี่ยนไม่กี่ตัว
<laughs>
มือเดิมเลย
นี่
อะไรวะมา 2ตัวเลยเหรอโหดจังวะ
ฉัน เอ๊ะเป็นไงล่ะ ผมอะ แข็งแกร่งอยู่แล้ว
จั่ว6ใบ1 2จั่ว6ใบเลย จั่ว7สิ
<laughs> ต่อให้เหรอจ๊ะ
มาแล้วของผมอ่ะ
นี่ เอาใบหนึ่ง
มาพี่ฟูเริ่มก่อนเนาะ
ฉั
อ้าวเหรอ
น แกจำอะไรไม่ได้เหรอ
อะไรไม่ใช่ฉันเริ่มก่อนเหรอ
ฉันนี่เข้าเธอ
อ้าวเหรอ
ฉั ฉันเริ่มก่อน ที่
พร้อมตายได้ยัง
ไม่พร้อม ทำไมกูต้องพร้อมตายวะไม่เข้าใจ
เพราะว่าพี่ชายเจ้าเก่งยังไงล่ะ
แหมอยากเล่นบนมืออีกหน่อยจังเลยกินตุนเอาใบเดียวก็เอา
พร้อมตายหรือยัง
ฮะ
พร้อมตายยัง
ไม่
ผ่านแล้วเหรอ
เอาผ่านแล้วกินตุนแล้วไง
อุ้ย easily เริ่มจาก ควิกบอลก่อน ต้องติดให้หมดนี่ต้องใช้คุ้ม กูทิ้งจี้จะถูกปะวะเนี่ย
ไม่รู้
นั่นน่ะสิ
ฉันไม่รู้
โฮชิการิสึเจ้าแกจะต้องโดนกระลอกฆ่าตายอย่างแน่นอน
แกจะเอากระรอกตัวนั้นมาฆ่าข้างั้นเหรอ
ไม่ใช่
เอาล่ะ
เอาเฮลูฟุน
เอาเอลูฟุน ฉันก็
ดีมากทันแนม
ไม่มี ไม่มี
เรียบร้อยไม่มี
ฮ่าฮ่าฮ่า กระจอก
<laughs> ถึงแม้จะดูกระจอก แต่เราโหดนะครับ
เย้ โอ้ยอุปกรณ์เต็มไปหมดเลยทีนี้ โอ
หมดมือเป็นไง้แล้วจั่ว7ใบ 1 2 3 4 5 6 และ
อีสเมจิก
7 มาแล้ว
อะไร
ควิกบอล
ทำไมมันเรียกเยอะจังวะ
มาแล้วควิกบอลมึงโดนแน่
กูเริ่มไม่ดีแล้วกูเริ่มใจไม่ดีแล้ว
มึงโดนแน่
กูมีแค่2ตัวในชีวิตเนี่ย
มึงโดนแน่ เดี๋ยวอย่าให้รู้ แหมเปิดอีกสักใบก็ไม่ได้ก็ถึงแล้ว
แหม คนเรา ไม่ได้หรอก อะไรมันจะดูง่ายขนาดนี้ไม่ได้
ตัดเสร็จแล้วนี่
อีกแล้วฉันอยากได้บ้าง ทำไมข้ารู้สึกว่าไอ้ที่อยู่บนมือ
มาแล้วโดน
มึงยังแปลงไม่ได้
รู้แล้วขึ้นมือก่อน
กูเรียกแมรี่ได้ไหม
ฮะ
กูเรียกแมรี่เลยได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> แบบว่า แมรี่เป็นโปเกมอนของฉันเองอะ
แมรี่จะเป็นโปเกมอนของแกไปได้อย่างไร เสียบจี้
อย่านะ
แล้วก็ ติด แล้วก็ผ่าน
เอาไม่ตีกูด้วย
ตีเด็ด10 ลืมตัว
เออ ไม่ตีกูด้วยโห
เอาไปเลย10
คนแม่งโคตรใจดี
ใจดี
แต่กูเนี่ยจะรอดยังไง เครื่องหอม
ตอนนี้มึงถามกูดีก่อนดีกว่าว่ากูจะมีตัวถัดไปยังไง
ไม่ต้องมีกูไม่อนุญาต กูไม่อนุญาตด้วย
เฮ้ยมันค่อยๆมาว่ะทีละล่างว่ะ
ใช่ใช่ใช่มันค่อย
ไม่มีลูกอมว่ะมันไม่มีลูกอมว่ะ
มันจะค่อยๆมา
มัน อ่อนแอว่ะ
ใช่
นายมันอ่อนแอ นายมันอ่อนแอ
เออ
โดนแน่มึง
เออ โว
เชี่ยมันจะถอยยังไหม ติดจี้แล้วมันก็จะถอย
เออ รู้สึกชีวิตมันลำบากจุงโว้ย กินตุนกันดีกว่ากินตุน
จั่วสองจั่วใบเดียว
ใช่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อีกแล้วเหรอ ใช้คุ้มมากกินตุน
กินตุนหนึ่งใบ ก็มาทำอะไรไม่ได้อะก็จะกิ
จั่วดีกว่า
นตุนได้อย่างเดียวอ่ะ
เฮ้ย หา ใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝ่ายเราเลือก item ติดมอนจากสำรับการ์ดฝ่ายเราหนึ่งใบให้ฝั่งตรงข้ามดูหลังจากนั้น สับกองการ์ด ฉันเอาไข่แห่งความสุขมาให้แกแล้ว
ไม่ ข้าเกลียดไข่ ไข่ของนายมันใหญ่เกินไป
ข้าถอยแล้ว
ไข่นายมันใหญ่เกิน
เอาไข่ไป ผ่าน
ไข่นายมันใหญ่
<laughs> ตีสุซะ
ไม่อยากตีมึงเลย
ตีกูซะแล้วให้กูจั่วซะ
ป่ะ
เฮ้ย
โว
Battle Sense ว่ะ
ป่ะ
Battle Sense จั่ว3ใบนะครับเลือก1ใบขึ้นมือหลังจากนั้นทิ้งที่เหลืออีก2ใบ
เป็นเซน
ทิ้งไม่ลงเลยสิ
หน้าตามันเหมือนกันมากเลย
เหมือนกับบนมือ
อืม
7K ขึ้นลงไว้ได้ครับ แต่ไม่ดีเลย
ไม่ดีเลยอ่ะกูทิ้งนี่เลยแล้วกัน
โอ้โห โอ้โหทิ้ง daddy 2ใบว่ะ
เออ
เชี่ยตี200แล้วว่ะ
ใช่เอาเป็นว่ากูตีแรงมากตอนนี้
คน ตีแรงมาก
สับเปลี่ยน
เฮ้ย
ไปดีกว่าคาบิกอนมึงเลิกเล่นได้แล้ว
ตีกูจริงเหรอ
เออตีหำหลุดเลย
ตีจริงเหรอ
ตีไปเลยหำหลุดไปเลย
เออ
หนึ่งไพ่
หลังจากนั้นเราจั่ว อีก4ใบเดี๋ยวก่อนจั่วนะครับต้องเลือกก่อนว่าจะเอาอะไรขึ้น
ใช่แกต้องเลือกก่อน
เอานี่ก่อนเอาโยคุบะริสึขึ้นนะครับแล้วก็จั่ว4ใบนะครับ
<laughs>
1 2 3 4
ฉันจะตีหำหลุดเลย
เข้า turn จั่ว
โคตรรุนแรง
เอ้ย
เฮ้ย แย่แล้วเรามันจะขึ้นมาตีอย่างรุนแรงใส่ลิซาดอนของเรา
มาแล้ว1ตัวนะครับ
ของแกคนเดียวทำไมแกขึ้นช้า
เอาว่ามันไม่มีตัวสำรองว่ะแต่เราก็ตีได้แค่นี้นะครับเราก็ไม่มีมากกว่านี้เท่าไหร่ โวอนครั้งที่1แต่ไม่อยากเชื่อนะครับผมมีถึง2ตัว โยคุบะริสึลืมจะให้ตัดทำไมวะ
ไม่รู้
เอาอะไรก่อนดี ต้องเอาของมาเพิ่มนะครับ
เอาขนมขนมมาเพิ่ม
อันนี้จังหวะนี้ต้องยูเทิร์นบอร์ดแล้วครับ
ใช่แต่แกเก็บขนมขนยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ใช่ ตอนนี้ฉันดึงได้3ใบ ฉันไม่มีโปเกมอนแล้ว ฉันขาดโปเกมอน
ฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวนะ ก่อนที่จะตัดนะครับ อันนี้ยูเทิร์นบอร์ดขึ้นมือ เสร็จปุ๊บ
เสร็จปุ๊บ
ติดจี้ก่อน
ลิซาดอนกูจะรอดไหมเนี่ย
เสร็จปุ๊บ คันเบ็ดครับ
อุ้ย อ้าวยูเทิร์นบอร์ดออกเข้าหลุมเลยเหรอ
ไม่ใช่ขึ้นมือ ไม่ใช่เอาขึ้นมือ มีแค่นี้ก็เก็บแค่นี้
<laughs> อ้าวฉันนึกว่าเธอจะเอามันเข้าหลุมไปเลยยูเทิร์น
ไม่ ไม่ไม่ นั่นคือกำลังลบหลักเรานะ
<laughs> เอาลงหลุมไปเลย
เดี๋ยวนะ ขอคิดก่อน เราคว
ฉันจะได้สบายใจ
รจะตีลิซาดอนนะครับ
ไม่นะ ลิซาดอน แกต้องอดทนไว้
จังหวะนี้ถอยลงมาครับ จากการที่ลูกโป่งถอยฟรีนะครับ ฮึ่ข้ามาแล้ว
มันมาแล้ว
ตี ถอด3ใบนะครับ ลูกโป่ง เครื่องรางยักษ์ แล้วก็ลูกโป่งนะครับ อันนี้จะตีได้104 32 130เอาวะ
ถ้ากูตีข้างหน้าคือกูไปหวันเลย
130นะครับ ผิดที่
แหม
จะวางตัวเองทำไมตายแล้วนั่นน่ะ
นั่นน่ะ
นี่ถ้าตีปุ๊บเจ็บอีก20
ตายเลย
ผ่านแล้ว เ
ว้าวกูยังได้อยู่
จ้าต้องโดนแล้ว
ที่ตัวคันนี้
โอ้ยถุย เอาไปเทิร์นเซนว่ะ
ใช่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  ควิกบอลด้วย กันตาย ตัวคันนี้อีกสักตัว
สุดยอด
เป็นไงล่ะคุ้ม ติดจี้
มันจะตีแล้ว
นี่ Battle Sense
ชิดเค Battle Sense อีกแล้ว ปุ๊บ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 
ที่เหลือจริง
เฮ้ย แล้วต่อเนื่อง
ซูเปอร์บอล
เข้าโครงการต่อเนื่อง
ขอที่แหลมกว่านี้ แหลมอีกหน่อย
<laughs> ล่าโปเกมอนก็เยอะอะเราอะ
เออล่าโปเกมอนก็เยอะนะ
ก็เยอะโปเกมอนก็เยอะอะเราอะ
นั่นน่ะสิรู้สึกได้ข่าวว่ามันเยอะกว่านี้
โดนแน่
ฉันจะไม่รอดแล้ว
<laughs>
ใช้ เราขอใช้เทอร์โบแพด
ทอยเลย เดี๋ยวหนึ่งลูกใหญ่
ก่อน
คือได้ด้วยวะ
ฉันติดให้แก
เฮ้ยมีติดแบบกระจายกลัวโดนลากไปตบ
อันแน่นอน ทุกอย่างเราต้องพร้อม
เฮ้ยมีแบบติดกระจาย
ลิซาดอนนายทำได้ดีแล้วตีแม่งเลย
กระเทิบเป็น3ลูกนะครับแล้วก็ตาย แล้วกูเหลือ2ตัวเนี่ยแล้วกูจะเล่นไง โปเกมอนกูหายไปไหนหมด
ตายไปหมด
ตายไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยจัว ซูเปอร์บอล
โอ้โหดูเสียง ซูเปอร์บอล
เฮ้ยยะ
เฮ้ยมันยังรอดยังเอาโปเกมอนออกมาได้
<laughs> ถ้าตาหน้ามันไม่โวเราก็น่าจะพอไหว
วัวเลยนะลูกวัวเลยนะลูก
เฮ้ยแต่เราไม่โวก็ได้นี่
วัวเลยนะลูก เราสิเราวัวเลยนะลูก
เดี๋ยวถ้าฟ้ามันขึ้นมาตบเราก็ไอ้นี่ได้อยู่ดี มันก็ตายคู่กับเราอยู่ดี
ใช่ฉันจะพีชีพ
เอาลืมไอ้นี่นะครับโยคุบะริสึนะครับหาไอเทม
ไข่คืนความสุขไหมเนี่ย
ไข่คืนดีไหม เอาไข่ดีไหม
เอ๊ย ยังไงดีนะ
โปเกมอนเหลือกี่ตัวนี่1 2แล้วก็ยังเหลือครบนี่หว่าอยู่ในไพ่ซะส่วนใหญ่ด้วย เห็นแล้วกุ้มใจ แต่ว่าเราก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะ
เฮ้อ
ติดจี้ก่อน แล้วก็จังหวะนี้ ใช้สิ่งที่เรียกว่าคำสั่งบอส
ฮะ คำสั่งบอส
ลากคาบิคอน เพราะถ้าไฟฟ้ามันไม่มีเนี่ยเดี๋ยวถ้าฟ้ามันขึ้นมาตีก็ตายเองอยู่แล้วไง ถูกป่ะ
โอ้โหคนเลว
เย่ นี่เลยถอด 3ใบ จึ้ง130ยูเทิร์นบอร์ด2ใบขึ้นมือ ได้1ไพ่
คนเลว
นี่ไงถ้าฟาตีพี่ฟุ ฟาก็จะตายคู่กัน
โอ้โหคนเลว
เป็นแบบอังซูมาลิน
อังซูมาลินก็มา มันมาได้ไงเนี่ย
ตายคู่ปะล่ะ
แบทเทิล
<laughs> ไม่เทิร์นเซน
เซนด่วน
ทั้งวัน ตีไหมล่ะ
ซุปเปอร์บอล
ถ้าไม่ตีก็ตายคู่ตี
ที ซุปเปอร์บอลกูขอ
ถ้าไม่ตีก็ตายคนเดียวถ้าตีก็ตายคู่
กูขอ
ขอเถอะ
แค่โปเกมอนมันยากจังวะไม่ใช่มึงสิ
<laughs> ที่ไหนก็มากินเอาลงมากินตุนก่อนไง
ไม่
บนมือมีกี่ใบเนี่ย
กินตุงกินตุนเลยอย่างเยอะเลย
โอ้โหมือมี6ใบ
กินตุงกินตุนเลย บ้าบอ แต่มึงก็ต้องอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละดีแล้ว คือเราต้องการความปลอดภัย จีจี้
ตีจิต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  ตีดิดจิต
ตี
ตีดีดิดบีดว่ะ เอาเฮียแม่งติดกันครบเลยมึงไม่ติดคาบิคอนไปเลยล่ะถ้างั้นอะ
ไม่ทันแล้วไงก็เขาบิโก้ดูที่แล้วมันก็ดอยไปแล้ว
ตีเถอะตายคู่ดูน่ารัก
ใช่ ใช่ปตีกันดีกว่า
ตายคู่
ป่ะ
พี่ฟูเอาโยคุบะริสึขึ้น
เราเอาฮิโตคางิขึ้น
หยิบเป็นคนละไพ่
หรือว่าเอาคาบิกอนขึ้นดีกว่า ไม่ไหวว่ะ น่าเกลียดเหลือเกิน
จัว มาแล้ว ควิกบอล
อะไร อะไรมันมา
แล้วก็ทิ้งไข่แห่งความสุขที่เพิ่งหามาเมื่อกี้
ทิ้งไข่ ไข่ใหญ่ไปแค่ไหนเนี่ย
นี่ดิไข่แม่งใหญ่มาก
ไข่ใหญ่เลยเหรอ อุ้ย
ประเด็นคือเทรนเนอร์กูไปไหนวะเนี่ยกูเพิ่งใช้บอสกับไอ้นี่ไปกูใส่ตั้งเยอะ
มันเขาเรียกว่าเด็กไม่รัก
<laughs> เด็กไม่รักนะเด็กมึงตั้งหากไม่ใช่เด็กกูละ
เฮ้ย เฮ้ย อยู่เธอบอดว่ะเต็มไปหมดเลย
ถอยฟรี <laughs> ข้า ขอใช้3ใบในการตี
คาบิกอน
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ยังไม่ได้หานี่หานี่ก่อน หานี่ขึ้นมือก่อน
หาเลย
ลืมเกือบแล้วจังหวะนี้เราควรจะต้องหาลูกโป่ง มาเล่นซะแล้ว
ใช่มาเล่นแล้ว
<laughs> เอื้อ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 เอาลูกโป่งขึ้นมือ แล้วก็ตีใช้3ใบโจมตี130พอดี
ไปเลย
แล้วก็ยูเทิร์นบอล2ใบขึ้นมือ
เอาขึ้นไปเลย
1 ไพ่ฟัม
จู่ ลูกอม
ไม่
แปลงร่าง
โหดจริงๆ
คันเบ็ด เอาโปเกมอนของเรา
ทำไม
ไปเลยพวกมึง
เดี๋ยวนะ1ตัว2ตัว
เอาจี้ 2 อันแล้วก็มอน2ตัว
3 ตัว4 ตัว
เอาเข้าเด็ก
แล้วก็ชับ
และสลับ
ตอนนี้นะครับเรา มอนเราเป็นประมาณนี้เราต้องหามอนเพิ่มเหมือนกันว่ะ เชี่ยเอ้ย ทำไมมือเราแย่จัง แค่เราแค่อยากได้โปเกมอน ทำไมมันยากได้ยากได้เย็นเหลือเกิน
ป่ะ
เชี่ยป้าอีก
โอ้โห
ถ้าโม2ตัวให้แพ้
3 6 7
ยา
เครื่องหอ
มาเพราะลูกอมอีกเหรอ อะไรจะมือดีปานนั้น
ไปเลยลูกพ่อ
โอ้โหมาพร้อมลูกอม
ใช่
หนักแล้ว
ไปเลยลูกพ่อเห็นไหมบอกแล้วเด็กมันรักเธอ
ไม่
<laughs>
ไม่
นี่น้องๆอยากเห็นลูกอมไหม
เฮียสองลูกอมเลยว่ะ เฮียแล้วก็ไปเทเซนรัว
ใช้ท่า Battle Sense
ๆโอ้โห เชี่ย แล้วก็หมดเด็กตาย
ป้าโบ ใครจะมาหมดเด็กตายล่ะ ซูเปอร์
นี่ไงซูเปอร์บอลอีกซูเปอร์
ใช่ใช้ นี่ ปึ๊ด 3
ทำไมไม่ใช้ Battle Sense ตัวที่2
เผื่อเจอ
เผื่อเจออีก
ใช่เผื่อเจอ เนี่ยก็เผื่อเจอ
เยอะแยะไปหมด
เนี่ยเผื่อโดนเอาไปทิ้งอีกกูละเขิน
ยากแล้ว
แค่นี้มันก็ยากแล้วล่ะพี่ชายฉันเนี่ย
เทรนเนอร์ไปไหน เข้าใจ
มา Battle Sense ก่อน
เทรนเนอร์ผม บ้า ง
Battle Sense ต่อเลย ขอฮิโตคางิอีกสักตัว
3 ใบ
3ใบเกิน
เกิน หยิบการ์ดเกินปรับแพ้ฟาว โอ้โห
แดนดี้ปะ
แดนดี้อีก
ใช่
แค่นี้ก็ตายแล้ว
อุ้ยตีไปเลย
ตาย
ตายอยู่แล้ว 1,000,000%
ฮื อเอาโยคุบะริสึขึ้นไป จัว เชยจะรอดยังไงเนี่ย
ตีละ2
นั่นน่ะสิ หาของก่อน
ไม่ให้หา
หาเถอะ อยากได้ไอเทมสักหน่อย
ไม่ให้
ผ่านเหี้ยได้แค่นี้
ฮ่าอีกกระลอกฟุ้งฟิ้งตัวนั้นมันก็ต้องตายแล้วในที่สุด
ค่ะ สาหาตั้งนาน
นี่นี่
ไม่6แล้ว
นี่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  อยากใช้แดนดี้
ใช้เดนดี้อีก
ตีมันเลยกูไม่ไปเทิร์นหาแล้ว
300,330 ตายปุ๊บจั่วการ์ดตามจำนวนการ์ดจนกว่าจะครบ7นะครับ เฮ้ยฮือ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 
เป็นเอลูฟุนได้ไหม ตายซะเถอะ
ขอดูก่อน7ใบ
มันยังไม่ยอมว่ะ ผมมีไพ่เดียวแล้ว
ฟับเข้าให้7ใบ
ไม่ยอมว่ะคนเนี้ย
นี่ไง
โอ้คนเรา อ้าวแล้วกูตัดทำไมเนี่ย
ใช่ตัดทำไม
<laughs>
เราไม่ยอมง่ายๆหรอก
ตัดทำไมวะ
โยคุบะริสึ
ได้ไงต่อจ้ะ
พิจี้
เออ
ถอยหลัง
เออ ไม่
แล้วก็แปะไข่แห่งความสุข แล้วยอมแพ้
เออ
สัตว์เอ
ยอมเถอะ
้ย
นี่ลูกอมกูก็พร้อมนี่
แม่งติดอยู่นี่ใบหนึ่ง
จะโดนลูกรักจริงๆด้วย
เมื่อกี้มัน3ไพ่แล้วอ่ะมันติดอยู่ในนั้นใบหนึ่ง
อีเอ
โอเค เรียบร้อยครับ
ฮ่าฮ่า
แพ้จ้าโอเคงั้นเดี๋ยวเราตัดกลับไปที่เดิมนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็เล่นกันจบเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผลก็คือ
เรียบร้อย ปูกะ
ไม่ได้กากแต่เด็กเอลูฟุนมันจัดมาไม่เต็มถ้ามียูเทิร์นบอร์ด4ใบไม่เหลือแล้วบอกเลยจะเอาที่นะไปใส่นี่เยอะๆมอน
โอ้ ย เหรอ เหรอ
นี่ถ้าจัดมาเต็มมาใส่เดเน่ข้างคงข้างคาวโดนกูแล้ว
ไอ้
โดนแน่ฟืดฟืดตายมึงอะ
อือ
กระจอกโอเคก็โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปในวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนใครที่อยากจะซื้อการ์ดชุดใหม่นะครับก็สามารถสั่งจองที่เพจได้แล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ลาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับส่วนสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะงดพี่น้องตีกันนะครับเพราะว่าของชุดใหม่ออกพอดี
ติดต่อได้ อาจจะเป็นเปิดบล็อก
สัปดาห์หน้าเนี่ยเราก็จะมีคลิปประเภทไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ วิเคราะห์ชุดหน้า
วิเคราะห์ชุดหน้า
ว่าเซต A เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างเซต B มีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็มาสรุปกันอีกทีหนึ่งว่า ก็จะมี2คลิปแหละเนาะวันอังคารกับพฤหัสวันอังคารกับศุกร์ถูกป่ะ
วันอังคารนะ
แล้ววันอาทิตย์เนี่ยน่าจะวันเสาร์ก็จะเป็นคลิปเปิด1 บล็อก
เปิด หนึ่งบล็อก
แล้วก็วันอาทิตย์หน้าก็จะเป็นเปิดอีก1บล็อกแล้วถ้าวันอังคารผมหาของทันเนี่ย
ใช่
ก็อาจจะเป็นไอ้นี่เลยเป็นหมาหมัด กับเป็นหมาอะไรหมี
ใช่ หมาอะไรหมี
เป็นหมีหมัดมืดกับหมีหมัดน้ำถูกว่าหมีโจมตี่ต่อเนื่องกับหมี
หมี ใช เราจะมาดูกันว่าหมีตัวไหนเก่งกว่ากัน
ใช่แต่ถ้าหาไม่ทันก็อาจจะเป็นเด็กอื่นไปก่อนแต่ก็พยายามจะรีบหาของให้ทันแล้วกันนะอาจจะพยายามจะรีบหาเพื่อจัดเป็นเด็กให้ดูแล้วกันนะครับระหว่างหมี หมัดมืดกับหมีหมัดน้ำเนาะสิ่งโจมตี ครั้งเดียวกับโจมตีต่อเนื่องเพื่อต้อนรับชุดหน้านะครับประมาณนี้โอเควันนี้บ๊ายบายนะครับ
ครั้งเดียว ต่อเนื่อง ใช่ บ๊ายบาย